悲しみに閉ざされて泣くだけの君じゃない。熱い胸きっと未来を。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะฮะไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือว่าบังเอิญผ่านเข้ามานะครับ รีวิวไปเรื่อยคลิปนี้นะฮะเราจะมารีวิวของจากตู้คีบ Toreba กันนะฮะซึ่งชิ้นนี้เนี่ยก็เป็นชิ้นที่67แล้วนั่นเองนะซึ่งเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยเรารีวิวชิ้นที่66ไปแล้วนะฮะก็เป็นตุ๊กตาของน้องคานาโอะจังนั่นเองนะฮะใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนไปดูได้นะฮะซึ่งชิ้นที่67นี้เนี่ยก็เป็นตุ๊กตานะฮะของตัวละครที่มีชื่อว่าโคโจชิโนบุนั่นเองนะฮะก็เป็นเสาหลักแมลงนะฮะจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะฮะ ก็เป็นผู้ใช้ปราณแมลงนั่นเองนะฮะในเรื่องนะก็เป็นเสาหลักด้วยนะ โอเคแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราไปชมภาพบรรยากาศตอนที่ผมคีบชิโนบุจังตัวนี้มาได้กันก่อนดีกว่านะฮะไปเลย โอเคฮะนั่นก็คือภาพบรรยากาศตอนที่ผมคีบเจ้าตัวนี้มาได้นั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะฮะว่าตุ๊กตาของน้องชิโนบุตัวนี้เนี่ยจะสวยงามแค่ไหนนะฮะจะเก็บรายละเอียดได้ดีแค่ไหนกันนะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมขอเอาแกะน้องออกมาจากถุงก่อนกันละกันนะฮะ ชึบดึงออกมานี่ ก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะมีดวงตาสีม่วงนะฮะผมก็ออกม่วงๆนะแต่ว่าจะไม่ได้ม่วงทั้งหัวนะฮะมันจะมีความม่วงๆบริเวณเนี่ยบริเวณตรงนี้ข้างๆเนี่ยเห็นไหมสองฝั่งเลยเห็นไหมแต่ว่าตรงอื่นเนี่ยจะดำนะเห็นไหมนี่บนหัวอะไรนี่คือจะดำหมดเลยนะฮะจะมีสีม่วงแจมๆบริเวณตรงนี้เนี่ยข้างๆหูนะฮะบริเวณปลายผมเนี่ยนะฮะข้างๆหูสองข้างเลยนะนี่หน้าตาน้องชิโนบุจะเป็นประมาณนี้นะฮะนี่ detail รายละเอียดของเสื้อเขาก็สวยงามเลยนะฮะนี่เป็นเสื้อคลุมลายอย่างนี้เลยนะฮะลายประจำตัวของเขาเลยนะสวยงามมากนะนี่ตรงนี้ก็จะมีลวดลายของกระดุมนะฮะอยู่3เม็ดด้วยกันนะฮะสีเหลืองตรงนี้นะฮะแล้วก็มีขีดๆตรงนี้เนี่ยที่มันไอเสื้อนี้มันบังอยู่ก็จะเป็นเหมือนกระเป๋าเสื้อนะฮะ แล้วก็มีเข็มขัดด้วยนะฮะนี่เข็มขัดของเขานะฮะตัวผ้าคลุมนี้เปิดไม่ได้นะไอตรงข้างๆนี้เขาจะติดเหมือนติดกาวเย็บติดไว้อยู่นะจะเปิดไม่ได้แต่ว่าด้านหลังนี่คือจะเปิดขึ้นได้นะฮะนี่เห็นไหมนี่ด้านหลังนะด้านหลังจะเปิดยกขึ้นได้นะฮะนี่ด้านหลังนี่เปิดขึ้นได้นะฮะนี่ก็จะมีสัญลักษณ์นะฮะเป็นตัวหนังสือของหน่วยพิฆาตอสูรนั่นเองนะอยู่ที่หลังเสื้อนะฮะนี่ลวดลายบนเสื้อของเขาเสื้อคลุมของเขาก็เป็นประมาณนี้เลยนะฮะนี่สีสันก็สวยงามดีนะฮะเป็นสีชมพูมีสีเขียวอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะอีกชั้นหนึ่งแล้วก็เป็นสีขาวนะฮะแล้วก็เป็นแบบเส้นๆลวดลายของเขานะฮะนี่ด้านล่างก็จะมีลวดลายประมาณนี้นะฮะที่ปลายเสื้อนะฮะ นี่แล้วก็มีป้ายชื่อนะฮะนี่เป็นโลโก้ของดาบพิฆาตอสูรนะฮะนี่แล้วก็ตัวป้ายของเขานะเป็นของแท้แน่นอน 100% นะฮะนี่แล้วที่ขาของเขาก็จะมีลวดลายด้วยนะฮะนี่เป็นลวดลายเดียวกับเสื้อเลยนะฮะสองข้างเลยนะฮะใส่อยู่ที่ตรงขาของเขานะแล้วก็มีลวดลายเป็นเหมือนรองเท้านะฮะนี่เห็นปะเป็นขีดๆอย่างนี้เป็นเหมือนพื้นรองเท้านั่นเองนี่เป็นเหมือนพื้นรองเท้านะฮะสองข้างเลยนะฮะแล้วก็ที่หลังหัวนะฮะก็จะมีผีเสื้อติดอยู่นะฮะตัวเบอร์เริ่มเลยนะฮะตัวใหญ่กว่าของคานาโอะอีกนะนี่เป็นผีเสื้อลักษณะสีแบบนี้เลยนะฮะเป็นผีเสื้อสีม่วงนะฮะแล้วก็มีลวดลายในปีกเนี่ยเป็นสีออกโทนแบบขาวๆฟ้าๆนะฮะมันจะออกฟ้าๆนิดๆอ่ะนะฟ้าอ่อนๆไม่ได้เข้มมากนะฮะนี่ สวยงามดีว่ะนะสวยดีสวยดีนะฮะผีเสื้อสวยดีนี่เดี๋ยวผมหมุน ให้ดูรอบๆกันแล้วกันนะฮะนี่นะฮะด้านหลังตัวนี้สวยนะฮะมันดูมีสีสันมากกว่าของชิโนบุอ่ะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> มันดูมีสีสันมากกว่าของคานาโอะนะฮะคือคานาโอะเนี่ยชุดเชิ้ตของเขามันจะไม่ได้ค่อยมีสีสันอะไรมากมายเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าตัวชิโนบุนี่คือชุดของเขานี่คือแบบโหมีสีสันมากนะฮะสีชมพูสีเขียวนะฮะแล้วก็มีลวดลายบนเสื้ออีกต่างหากนะฮะมันดูแบบมีอะไรเยอะกว่าของคานาโอะจังอ่ะนะฮะมันก็เลยดูแบบดูสวยดูดีกว่านั่นเองนะฮะแต่ว่าหน้าไม่ค่อยยิ้มนะฮะ <laughs> หน้าบึ้งไปนิดนะโอเคก็มีประมาณนี้นะฮะก็ไม่ได้มีอะไรให้พูดถึงมากมายนะฮะก็เป็นแค่ตุ๊กตาธรรมดาธรรมดานะฮะส่วนเรื่องตำหนิอะไรเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะฮะก็เหมือนกับคานาโอะเลยนะฮะก็จะมีพวก ร่องรอยของเส้นด้ายที่เขาใช้เย็บปักถักร้อยติดอยู่บ้างเล็กน้อยนะฮะแต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะฮะแล้วก็ไม่ได้เป็นตำหนิอะไรรุนแรงด้วยนะฮะสำหรับพวกเศษด้ายอะไรพวกนี้นะฮะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาอยู่แล้วนะฮะสำหรับพวกงานเย็บปักถักร้อยที่จะมีพวกเศษด้ายอะไรติดอยู่บนชิ้นงานนะฮะขนาดเราไปซื้อพวกเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ในห้างอ่ะหรือว่าพวกเสื้อผ้าแบรนด์ดังๆอะไรอย่างเงี้ยยังมีแบบโอกาสพบเห็นพวกเส้นด้ายอะไรพวกนี้ติดอยู่บนเสื้อผ้าเลยใช่ไหม มันก็เป็นเรื่องปกตินะฮะ นี่ตรงนี้ ที่ขาข้างใต้ตรงนี้มีเหมือน คล้ายๆแบบริบบิ้นนะฮะริบบิ้นคล้ายๆโบติดอยู่ตรงขาเขาด้วยนะนี่สองฝั่งเลยนะฮะติดอยู่ข้างใต้ตรงนี้นะฮะเกือบมองไม่เห็นนะเพราะว่าปกติมันจะนั่งแบบนี้ไงมันจะนั่งอยู่แบบนี้ไอ้ตรงนี้มันอยู่ข้างใต้พอดีไงเกือบมองไม่เห็นนะฮะก็สวยงามดีนะฮะส่วนตัวเนี่ยคิดว่าสวยกว่าของคานาโอะจังอีกนะ <laughs> ของคานาโอะจังมันดูจืดชืดไปนิดนึงอ่ะเพราะมันไม่ค่อยมีสีสันอะไรมากมายนะฮะ โอเคครับสำหรับน้องชิโนบุจังตัวนี้นะฮะถ้าเกิดว่าต้องให้คะแนนเนี่ยก็เอาไปแบบเต็มๆเลยที่10เต็ม10คะแนนนะฮะไม่มีการหักใดทั้งสิ้นเลยเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้หักนั่นเองนะฮะตำหนิอะไรเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะฮะอาจจะมีพวกรอยเส้นด้ายรอยเศษผ้านิดๆหน่อยๆนะฮะก็เป็นเรื่องปกติของงานประเภทนี้อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าสวยงามเลยนะเก็บรายละเอียดได้ดีนะฮะพวกรายละเอียดเสื้อชุดหน้าตาอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าสวยงามเลยนะฮะสวยงามไม่แพ้กับคานาโอจังเลยนะแต่โดยรวมเนี่ยผมชอบชิโนบุจังมากกว่านะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปคือมันมีเรื่องของลวดลายเสื้อผ้าสีสันอะไรที่มากกว่านั่นเองนะฮะก็เอาไปแบบเต็มๆเลยก็แล้วกันนะฮะที่10เต็ม10คะแนนนะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์มาติชมกันได้นะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ